Run. Run.
มานี่มารีวิวก่อนรีวิวก่อน มารีวิวก่อนง่วงนอนยัง ง่วงนอนยัง
No.
นั่งให้ดีนั่งให้ดีสวัสดีครับอยู่กับแฟนคลับ MongRider99 ครับตอนนี้เราอยู่กับ มาเฟีย ปัจจุบันมาเฟียน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่ครับ25 โล ไหนไหนไหน ไอ อยู่ สัมผัสไอ้ bye bye แฟนคลับMongRider99หน่อย เร็วสัมผัสอยู่กับMongRider99หน่อย จะมาเล็มทำไมเนี่ยฮะไม่มีงานทำไงรับเล็บอ่ะ <laughs> รับเล็บอ่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่ดุครับเพราะว่ามาเฟียบอกว่าโดนกัดตูดทุกวันนะครับโดนหมาเจ้าถิ่นกัดตูดทุกวัน เดี๋ยวรอบัสไรเดอร์กับ ดิวดี้สีบ้านนามาเดี๋ยวจัดให้หนักเลยโดยเฉพาะน่องใหญ่ๆอย่างตึงตังแล้วก็ บุ้งยางโอม นะครับ เราจัดบุ้งยางโอมดีกว่านะ เอาไหม เราเขมือบไอ้น่องบุ้งยางโอมกับตึงตังดีกว่านะ จัดไปครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับ ขาใหญ่ประจำซอยนะครับน้องมาเฟียนะครับ ตอนนี้ตัวใหญ่มากครับ อายุ5 เดือนครึ่งแล้วนะครับ หนัก25 กิโลนะครับ เป็นสายโหดประจำซอยใช่ไหมมาเฟีย สายโหดประจำซอยป่าวะ ฮะ สายโหดประจำซอยดูนะครับหน้าขา ใหญ่บลักกัก เหนียงเริ่มออกแล้วครับ นอนกรนทุกวัน นะครับก็ เป็น
I love you.
ผู้พิทักษ์นะครับ821ของเจ๊น้อยแล้วก็ ของMongRider99นะครับ S1000 นะครับ ก็ เป็นสายบูตึงนะครับ เป็น พันธุ์ผสม ก็รีวิวให้แฟนคลับของMongRider99นะครับเพราะว่าบางคนมีทักมาว่า อยากเห็นน้องมาเฟียเคยเห็นแต่ตอนเล็กๆนะครับ ตอนใหญ่แล้วเป็นไงมั่งนะครับก็ ลุกขึ้นมาทักแฟนคลับก่อน ขี้เศร้าจังเว้ย ฮะ แฟนคลับอ่ะ เฮ้ยทักแฟนคลับก่อนดิ ทักแฟนคลับก่อนเร็วเร็วเร็ว เฉยเลยดูดิดูมันทำ สะเตือนใจมากเลยนะครับ ตอนนี้มาเฟียก็ อายุเท่าไหร่แล้วครับ5 เดือน น่าจะ5 เดือนครึ่งนะครับตอนนี้ตัวใหญ่มากเลยครับ มาเฟียครับมาเฟียเป็นหมาปีเปานะครับ ก็ดูครับตอนนี้ เหนียงเริ่มออกแล้ว นะครับเหนียงมาเฟียเริ่มออกแล้วใช่ไหมมาเฟีย ตัวใหญ่นะครับ เป็น องค์พิทักษ์นะครับ821กับ S1000 นะครับตอนนี้นอนเฝ้านะครับ แน่อย่าเพิ่งหลับอย่าเพิ่งหลับตื่นก่อนตื่นก่อนตื่นก่อน ตื่นก่อน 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 มาคุยกันก่อนโอ้โห นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะหนักประมาณ25 กิโลนะครับ จากตอนแรกนะครับ ลุกลุก ไอ้ลุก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 ตัวใหญ่แล้วลุก นั่ง นั่งนั่งลงนั่งดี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  อ้าวสวัสดีครับ ครับ แฟนคลับแฟนคลับไม่ใช่แงบอย่างเดียวแฟนคลับแฟนคลับโน่นโน่นโน่นแฟนคลับมองกล้องมองกล้องมองกล้อง ปัดโถ มานี้ ใกล้ใกล้ใกล้นั่งลงนั่งลงนั่งลง สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนหม่องไรเดอร์แฟนคลับหม่องไรเดอร์ ชื่ออะไรครับ มาเฟีย ตอนนี้ตัวใหญ่แล้วนะครับ25 กิโล นะครับล่ามไม่อยู่แล้วนะครับ สวัสดีก่อนสวัสดีก่อน สวัสดีก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ แงบอย่างเดียวเลย งานเข้า แงบนี่หน่อยแงบนี่หน่อยอร่อยไหมอร่อยไหมแงบก่อนแงบก่อนอร่อยไหม อร่อยไหมครับ ตัวใหญ่ครับ ดูครับ ตอนนี้ก็เป็น องค์พิทักษ์นะครับ821กับ S1000 นะครับไหนลองอ้าปากดิ อ้าปาก สุดยอด สวัสดีแฟนคลับก่อน สวัสดีแฟนคลับก่อนเร็ว เร็ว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  สวัสดีแฟนคลับก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เริ่มดุแล้วเริ่มดุแล้ว เอาแล้ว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  เอาแล้ว ง่วงนอนนะ ฮะเดี๋ยวรอพี่บาสก่อน กับพี่ดิวพี่ดิวสวัสดีพี่ดิวก่อนสวัสดีพี่ดิวก่อน สวัสดีพี่ดิวก่อน พี่ดิวครับรออยู่ครับ พี่ดิวพี่ตึงพี่บาสโอ้ยน่องใหญ่ๆทั้งนั้น พี่บุ้งอีกคนพี่บุ้งอีกคนน่องใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ใช่ไหม พี่บุ้งนี่น่องใหญ่เลยโอ้โห รอทีมงานมาสมทบนะครับ
Run. Run.